ขับได้กี่ปี เกือบปีค่ะ
เกือบปีค่ะ ไม่ ขับได้ตั้งแต่อยู่กับแฟนคนครั้งแรกแล้ว แต่ว่า ขับแข่งตอน
ตอนมีผัว
มี ได้ใบขับขี่ยังท3ใช่ไหม
ได้บอย
เออใช่ตอนนี้บออยู่
บอแล้วเนาะอายุแค่นี้ต้องบอ
บ3กับท3นะคะ
อยากลองรำลึกความหลังบอก
รำลึกความหลัง
หืมอยากลองไหม เกียร์เหมือนกันเลยนะ จะต้องขับหนักๆเลยนะ ต้องเบิ้ลตัดสับระเบิด
สับระเบิดไหมนี่
ไม่ลองเลย
เสียดากอยู่บอไปบลอด
เสียดาบอ
มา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 ลื่นขึ้นมาได้
บางบาง ได้เที่ยวเท่าไหร่
นะ
ได้เที่ยวเท่าไหร่
ได้เที่ยวละ400บ้าง350บ้างแล้วแต่
อ๋อ
ของ
มาทำงานรายวันเหรอเนาะ วันหนึ่งได้กี่เที่ยวได้เยอะไหมนี่
ก็ได้สองเที่ยวบ้างสามเที่ยวบ้างแล้วแต่ฝน
สองเที่ยวบ้างสามเที่ยวบ้าง อ๋อ เอาแสดงมาได้ไม่เยอะดิแต่ละวันวันหนึ่ง
เงินเดือนต่างหากไหม
เงินเดือน
เงินเดือนมีค่ะ
สัมภาษณ์น้องเขาแล้ว ฮะ
สับ
ถ้ามีเงินจะซื้อรถพ่วงเองไหม
ถ้าใช่ถ้ามีตังค์อยากได้เป็นของตัวเองไหมนี่
ก็
ไม่ความฝันความฝัน
ใจหมายถึงใจอ่ะใจเราก็อยากมีอยากได้นั่นแหละพี่แต่ว่า
จะมีอยากได้
มันก็ไม่ได้ง่ายไง
ถามคนมีประสบการณ์
เนาะ แต่ก่อน <laughs> แต่ก่อนพี่ก็รับจ้างขับแบบนี้แหละ
อืมแล้วพี่ก็
ขับแบบนี้พอมีของตัวเองเท่านั้นแหละ
อืม
ชีวิตอะไรอะไรก็เปลี่ยน
ก็ ค่าใช้จ่ายเยอะใช่ไหม
ค่าใช้จ่ายเยอะไม่เท่าไหร่โดน <laughs> เสียอะไรไปหลายๆอย่าง
ต้องหนักแน่นใช่ไหมพี่
ต้องหนักแน่นใจเราต้องหนักแน่นตอนนี้
เงินในกระเป๋าก็ต้องแน่นสำรองยาง
ใช่เงินในกระเป๋าก็ต้องแน่น ใจเราก็ต้องแน่นนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็โดนทิ้งไปแล้ว
อืมสอนน้องไว้นะสอนน้องไว้นะ
ทิ้ง โดนรถ ทิ้งทุกอย่างทำทุกอย่างแล้วตอนนี้ จากมีอะไร
จากแต่ก่อนเป็นเจ๊นะ
แต่ก่อนเป็นเจ๊เรียกเจ๊ตอนนี้เรียกอีเพิงแล้ว ตอนนี้เป็นอีเพิง นี่แหละรับจ้างขับอ่ะดีแล้ว
ใช่
ไม่ต้องอยากมีของตัวเองหรอก ได้อย่างเสียอย่าง
อันนี้ได้รถแต่เสียทุกอย่าง
ได้ เสียทั้งรถเสียทั้ง คู่ครอง
อืม
ก็พอ
เกือบเสียคนนะสิ
เกือบเสียคน
เคยเจอตำรวจโบกไหมเห็นเป็นผู้หญิงไปไปไปอย่างเงี้ยไหมเคยเจอไหม
เคยเจอบูเหมือนกัน
เอ้าผู้หญิงมานี่เอ้าไปไปอยู่
เจอจับไหม
เจอ
เจอ
ผิดประเภท
เขาผิดประเภท
ผิดประเภท
เขาไม่สงสารเหรอผู้หญิงตัวดำๆเอ้ยไม่ใช่ตาดำๆพูดผิด
ตัวดำก็ใช่เลยพี่
ผู้หญิงตาดำๆสวยน่ารัก
ก็
ผู้หญิงตาโปโป
ถ้าเป็นทางหลวงอะอาจจะปล่อยแต่ถ้าเป็นตำรวจตั้งด่านอะไม่
อ๋อ
ไม่รอด
ไม่รอด
ไม่ค่าปรับนี่เรา
ไม่ได้จ่าย
ลูกพี่เราช่วยไหมหรือเอาแต่ใบสั่ง
ลูกพี่เคลียร์
อ๋อ เอาใบสั่งไปให้ลูกพี่ลูกพี่เคลียร์ด้วย
จ่ายเองไหมหรือว่าเขาจ่ายให้เขาจ่ายให้
ลูกพี่จ่าย
อ๋อก็ดีแล้ว
อยากรำลึกความหลังมั้ยอยากลองไหมเราเคยขับแต่รถล่องมาลองรถดินไหม
ลอง
แล้วมันดึงเนาะ
รถหนักเหมือนกันนะเนี่ย
มันดึงอ่ะเหมือนมันดึงรถไว้เลยนะ
ดึงค่ะ
นึกนึก
ส่วนมากที่ขับ มีแต่ตามน้ำหนักอะไรเงี้ยอ๋อ
ล่อง
รถรอบ
จำน้ำหนัก
ขับกลางคืน ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เอา เอารูปคู่ไหมในสแนปมาให้ รูปคู่ไหม หนึ่งสอง หันมาทีละหนึ่งสอง เออ
หนู มันเก่งมองค่ะ
สวยไม่สู้แต่หนูไม่เคยว่าง
นี่
อันนี้สวยไม่สู้แต่หนูไม่มีใครไม่มีใครเอา
สวยเหมือนกัน
แต่ไม่มีใครเอา
สวยพอกันเลย
อืม
แต่เราสวยน้อยกว่า
พี่เดี๋ยวหนูรอหนูไปฉีดผิวนะ
อืม
โอ้ยจะไปฉีดจริงพี่อ่ะไม่ได้ฉีดผิวนะแต่ก่อนอ่ะขับรถพ่วงก็ดำแบบนี้แหละ
คือแบบ
มันดำเพราะรถยิงอย่าไปทำเลย
จริงเหรอ
จริง
มัน
มันอยู่เราอยู่กับรถถามพี่แกดูแต่ก่อนอ่ะพี่ดำตรงดำ
ดำกว่าหนูอีกเหรอ
หน้ามันเหมือนฝ้ามันจะขึ้นนะ
เออใช่หนูก็เป็นสิวเพราะว่า
ตั้งแต่ตั้งแต่เสียรถพ่วงมันฝุ่นมันแล้วละออง
หนูขับรถ
อันนี้ได้
แดดน่ะ
เวลาเอารถไปจอดนี่พักอยู่ที่ห้องตัวเองหรือว่ายังไงพักหรือว่านอน
ที่นี่ค่ะ
เขานอนในรถ
กับรถ
ที่นี่
นอนในรถเลยใช่ไหมนี่แหละ
ใช่
<laughs> เหตุผลทำไมเราถึงหน้าดำหน้าเป็นสิว ผิวดำ
ดู
พูดตามตรงว่าพี่ไม่ค่อยได้อาบน้ำ
เหมือนกันไหมเนี่ย
<laughs> เหมือนกันไหม
ไม่ ของหนูอาบทุกวัน
อืม
อาบทุกวัน
หนูไม่อาบไม่ได้หนูคัน
หนูคัน
ไม่คิดว่าอยู่ในรถแล้วมีเป็นห้องแอร์อะไรเงี้ย
ไม่ใช่นะพี่ฝุ่นทั้งนั้นเลย
ใช่อุ๊ย
ละอองแดดเลย
พี่ไปกับรถอ่ะแฟนพี่เขาไม่เปิดแอร์ให้นะ
หนู
อืม
อ้าวทำไมอ่ะ
กระจกสองข้างเลย
เปิดเขาดูดบุหรี่
ทำไมอ่ะ
<laughs> มันดูดยา
อ้าว
มันดูดยาสูบ
พี่อ่ะโดนลมโดนอะไรนะไม่ได้อยู่ในแอร์แบบนี้
แต่ แต่เขาก็แต่จริงๆนะพี่ถ้าอยู่กับรถถึงเราอยู่กับแอร์แต่มันดำมันดำจริง
กลางคืนก็เปิดกระจกนะ
ๆอ่ะแล้วจะนอนไหน
ไอ้
จริง
รู้จักไอ้แม็กคันเร่งจมไหมที่
ใครนะ
เคยดูไหม แฟนเก่าน้องแคทนะ
ไม่เคยเห็นเลย
ที่มันได้แฟนใหม่นะแฟนมันหน้าขาวๆนะตอนนี้หน้ามันเริ่มไปหมดแล้วมันไปกับรถไงไปด้วยกัน
ไม่เคยเห็นเลย
อยู่กับรถไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลตัวเองหรอก
อันนี้เขาเก็บรถนั่นเนี่ยเขานึกว่าเราจะมานั่ง
อ๋อ
ปกติเสื้อผ้าเต็ม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็ว่าอยู่นอนอยู่ในรถแล้วทำไมรถโล่งจัง
อืม เขาเคลียร์ลิงนะ
อ๋อเอาไปเก็บไว้อีกคันหนึ่งใช่ไหม
ใช่
นึกว่าแต่อยู่ห้องพักมีห้องให้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นหน้างานแบบนี้จะไม่มีแต่ถ้ากลับไปที่แคมป์อ่ะมี
เอาแล้วเป็นคนที่ไหนเนี่ย
นครสวรรค์
อ๋อนครสวรรค์
หนูอยู่อะไรนครนรก เขาอยู่นครสวรรค์
นครล่ำ
อืม
รำลึกความหลังนะคะ
เห็น36แล้วน้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหลถามว่าอยากได้อีกไหม
บัว
ไม่เอาแล้วค่ะกลัวโดนทิ้ง
ต้องอกดีไหมพี่
ไม่เอาแล้วแม่
ต้องถามน้องให้น้องมันบอก
ฮะ
มีตังค์หนูก็ไม่เอา
มีตังค์หนูก็ไม่เอา
มีตังค์ซื้อหนูก็ไม่เอา น้องมันบอก ในจะต้องสำรองค่ายางค่าใช้จ่ายค่าน้ำมัน
ได้
รายได้เดือนหนึ่ง
สำรองแฟนตัวเองด้วยนะ
เพื่อ
ถ้ามีแฟนโสดไหมเนี่ย
ไม่โสด
นี่แฟนเขาขับรถตามด่าน
ไม่โสด ไม่โสด
อันนี้ ใครหัดรถให้นี่แฟนใช่ไหม
แฟนค่ะ
อืมธรรมดาเลยใครมีแฟนแฟนขับรถขับรถคันไหนเราต้องขับเป็นใช่ไหม
ใช่
ว่าแม่นดอกพวนสินอน แม่นมา
อันนี้ออกมาขับเองคนเดียว นานยัง
นี่
ปีหนึ่ง
อ๋อปีหนึ่งแล้ว ก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้ทำงานคนละคัน
ใช่มันคือถ้าเราขับได้เงี้ยแล้วเราช่วยกันคนละคันมันจะได้เงินเยอะกว่าเดิม่
ใช
ไม่ใช่หรอกขับคนละคันมันไม่มีเวลาตอบแชท
อ๋อ
จริง
มีเหมือนเดิมแหละ
มันเลยไม่มีโอกาสได้ลวง ถ้าขับด้วยกันคนหนึ่งขับคนหนึ่งเล่นโทรศัพท์แหมติ้งเน่งติ้งเน่งนั่นแหละ
แต่ไม่แน่นะพี่เขาบอกว่าถ้าขับคนละคันอ่ะมีเวลาคุยเยอะกว่า
ใช่เขาไม่คุยแชทเขาคุยเบอร์นะคะทุกวันนี้ไม่เขาไม่คุยไลน์ไม่คุยแชท
อืม อย่าหาทำ
โทรเบอร์แก้ง่วงแก้เหงา
ตัวจริงไหมตัวจริงแก่ไหม
ตัวจริงตัวเล็กกว่าในรูปอะ
เหรอ
จริงในคลิปตัวใหญ่
ตัวใหญ่วะนี่
จริงตัวน้อย
เตี้ย
เนี่ย
เตี้ยไหมเตี้ย
ตัวน้อย
ตัวน้อย
ตัวน้อย ฟังดูดีนะ แต่ถ้าหน้าตาไม่ดีเขาเรียกปวกเลยนะอันนี้ถ้าหน้าตาดีเขาเรียกตัวเล็ก
ตัวเล็ก
แต่ถ้าเตี้ยแล้วขี้เหร่อีปวกเลยดิ อันนี้หน้าตาดีเขาเรียกตัวเล็ก สาสมใจเดี๋ยวไปดูกันหน้างาน